สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีวอก ในช่วงเดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2567 ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณ และในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณด้วย สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่เนี่ย ในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้มันอาจจะมีสถานการณ์บางอย่าง ที่ทำให้คุณเนี่ย ต้องตัดสินใจกับการที่จะอยู่หรือไป ใน สถานการณ์นี้นะในเหตุการณ์นี้หรือว่า ไปจากความสัมพันธ์ออกจากใครบางคนนะเป็นสิ่งที่คุณกำลัง ทบทวนหรือว่าชั่งใจ ถ้าเกิดว่าการที่คุณอยู่กับใครบางคนแล้วคุณรู้สึกว่า คุณไม่ได้รับความเป็นธรรม จากคนคนนี้เพราะว่า พลังงานของไพ่6เหรียญเนี่ย บอกให้เราได้รู้ว่าในเหตุการณ์เนี้ย สถานการณ์ที่ใครบางคนทำตัวเหมือนกับว่า เขาให้ความช่วยเหลือกับคุณนะเขามีผลประโยชน์กับคุณหรือว่าเขามีอิทธิพลกับชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีบางสิ่งที่เขาเนี่ย นึกถึงผลประโยชน์เขาเหมือนกันไม่ใช่ว่าเขาจะมาทุ่มเทจิตใจอะไรให้กับคุณนะ ทีนี้พลังงานของไพ่10ไม้เท้าเนี่ยบวกกับไพ่8ถ้วย ก็บ่งบอกให้เราได้รู้ว่าใครบางคนในความสัมพันธ์เนี่ย ดูเหมือนว่าคุณ ต้องทน แบกรับความรับผิดชอบหรือไม่เช่นนั้นเนี่ย คุณเป็นฝ่ายที่จะต้องประคับประคองความสัมพันธ์ให้ได้ไปต่อโดยที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกอะไรเลยหรือไม่เช่นนั้นเนี่ย บางทีเขาอาจจะเป็นฝ่ายทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้อง เป็นหน้าที่ของคุณนะที่จะต้องทนยอมรับ กับสภาพหรือว่ายอมรับกับการกระทำสิ่งที่เขายัดเยียดให้กับคุณนะถ้ามันเป็นการกระทำที่แบบว่า ค่อนข้างใจร้ายนะไม่มีความเป็นธรรมหรือว่าบางทีใช้อารมณ์ ใช้ อำนาจควบคุมกับอีกฝ่ายหนึ่งเพราะนั่นก็คือพลังงานของไพ่ ควีนถือไม้เท้าแล้วก็ไพ่ควีนถือดาบด้วยนะ ทีนี้ พลังงานของไพ่8ถ้วยเนี่ยก็บ่งบอกให้เราได้รู้ว่าบางครั้ง คุณเนี่ยคิดที่จะออกจาก ความสัมพันธ์นี้นะหรือไม่งั้นการที่คุณอยู่ตรงนี้เนี่ยเหมือนกับว่าคุณอยู่แต่ตัวและแต่ใจของคุณเนี่ยไปแล้วนะ คุณรอโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่คุณอาจจะกำลังคิดอยู่แหละมองหาโอกาสมองหาช่องทางแล้วคุณก็คิดว่า ถ้าเมื่อไหร่คุณได้ จังหวะและโอกาสที่เหมาะสมหรือว่าสิ่งที่ดีๆเข้ามาเนี่ย คุณเลือกที่จะออกจากตรงนี้ทันทีเลยนะนั่นก็คือ พลังงานของไพ่หนึ่งไม้เท้าที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณกำลังรอสิ่งนั้นอยู่แต่ทีนี้ว่าไพ่ The Outcome เนี่ยมันเป็นไพ่ราชินีถือดาบ ก็หมายความว่าเป็นสถานการณ์ที่ คุณเหมือนกับว่าตอนนี้แบบ อาจจะเป็นไปได้ในสองรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งก็คือ คุณพยายาม รอ อยู่ตรงนี้นะ คือพยายามมองข้ามปัญหาหรือว่า พยายามที่จะปิดหูปิดตาตัวเองแล้วในเวลาเดียวกันคุณก็ เริ่มรู้แล้วล่ะว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้มันเป็นยังไง คนที่คุณให้โอกาสกับเขานะคนที่คุณเนี่ยมีความคาดหวังกับเขา ยกตัวอย่างถ้าคนคนนี้เนี่ยเป็นเจ้านายของคุณหรือว่าเป็นคู่ครองของคุณถ้าคุณรู้สึกว่า ความรักความดีความอดทนความซื่อสัตย์ของคุณเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย คุณพยายามจะใช้สิ่งนี้เนี่ยเพื่อให้ชนะใจคนคนนี้ ตอนนี้เนี่ยคุณก็ได้รู้แล้วว่า มันไม่ได้ผล และสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยมันเลือนลางมากๆจนคุณคิดว่าโอเคไม่เป็นไรนะคุณก็จะอยู่ตรงนี้เพราะว่าคุณยังไม่มีทางเลือกก็แล้วกันแล้ว คุณคิดว่า คุณอาจจะยังไม่พร้อมซะทีเดียวทั้งในเรื่อง การเงินหรือว่าโอกาสที่จะเข้ามาฉะนั้นคุณก็ยังเลือกที่จะอยู่นิ่งๆแล้วก็ ซ่อนความรู้สึกของตัวคุณเอง ส่วนในอีกด้านหนึ่งเนี่ย ในใจของคุณน่ะคุณยังแอบคาดหวังอยู่นะคุณยังแบบว่าทำใจไม่ได้ คุณยังเลือกที่จะหลอกตัวเองต่อไปว่าสักวันหนึ่งเนี่ย สถานการณ์เนี่ยมันจะดีขึ้นนะเพราะคุณไปยึดติดกับไอ้ความคิด เดิมๆที่สมัยที่เขามาจีบคุณแรกๆนะเขาพูดอะไรกับคุณไว้เขาทำอะไรที่แบบว่าเหมือนเป็นการ สวีทเอาอกเอาใจคุณอ่อนหวานนุ่มนวลกับคุณ คุณก็คิดว่าไอ้ความคิดหรือว่า ความรู้สึกเหล่านั้นน่ะมันก็ อาจจะหวนกลับมาก็ได้สักวันใดวันหนึ่งนะถ้าเกิดว่าคุณทำดีพอหรือว่าคุณเสียสละพอคุณทำให้เขาเห็นว่า คุณเนี่ยอดทนแล้วก็รักเขานะอะไรแบบนี้แต่ทีนี้มันก็มีพลังงานบางอย่างที่บ่งบอกให้เราได้รู้ว่า สิ่งที่คุณคิดเนี่ย มันอาจจะเป็น สิ่งผิดก็ได้ที่เป็นความเข้าใจผิดของคุณก็ได้ในด้านเดียวที่พยายามที่จะมองอะไรในด้านบวกนะกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่บางทีก็คุณเลือกที่จะหลอกตัวเองอะนะอยู่ตรงนี้ต่อไปแล้วก็คาดหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยอะไรมันก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ใครบางคนก็กำลังรับมืออยู่กับปัญหาในลักษณะนี้เพราะว่า พลังงานของไพ่8ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกให้เราได้รู้ว่า คุณอยากจะออกจากตรงนี้แต่มันก็ยังไม่อันนี้ก็เป็นเหมือนกับแค่ความคิดไง มันไม่ใช่เป็นไพ่บทสรุปเป็นไพ่ the outcome ที่ว่า มันจะมีสถานการณ์บังคับหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้คุณต้องตัดสินใจแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือ คุณยังไม่นะแต่คุณรู้แล้วล่ะว่าคุณควรที่จะทำอะไรยังไงนะแต่คุณยังไม่พร้อมคุณก็เลือกที่จะ เงียบซ่อนความรู้สึกของตัวคุณเองแล้ว ปกปิด พฤติกรรมแล้วก็ความคิดของการกระทำของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะคือแบบว่าเหมือนอะไรอะเหมือนเข้าข้างเขาแล้วก็ พยายามที่จะไม่พูดถึงแล้วไม่พูดให้ใครรู้ด้วยผู้จัดก็ไม่รู้จะใช้คำอธิบายยังไงดี คือคุณยังสร้างภาพยังอยากที่จะแบบว่า ไปต่อนะในความสัมพันธ์นี้ หรือว่าในที่ทำงานแห่งนี้ คุณไม่ปิปากพูดให้เล่าให้ใครฟังว่าคุณเจอสถานการณ์ที่เลวร้ายอะไรบางอย่างนะหรือว่าการกระทำบางอย่างจากคู่ครองคนรักของคุณที่ ถ้าเกิดว่าคุณเล่าให้ใครฟังอ่ะมันเป็นเรื่องน่าอายไงนะเพราะว่ามันมีพลังงานของไพ่10ไม้เท้า มันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่คุณเนี่ยยังก้มหน้าก้มตา ทำหน้าที่ตรงนี้ของคุณต่อไปถึงแม้ว่าคุณจะหมดรักหมดศรัทธา กับคนคนนี้ไปแล้วแต่อย่างที่ผู้จัดบอกอ่ะอีกใจนึงก็ยังมีความหวังอีกใจนึงก็ไม่เป็นไรนะรอถ้าโอกาสดีๆเข้ามาฉันไปแต่ถ้ายังไม่มีโอกาสดีๆเข้ามาฉันก็รออย่างมีความหวังก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นสถานการณ์ในรูปแบบนี้เลยนะในเรื่องของการงานหรือความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในช่วงเวลานี้ เพราะว่าพลังงานของไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ย ก็อาจจะเป็นตัวแทนทั้งในเรื่องของ การงานและในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยที่ตอนนี้ บางทีความตื่นเต้นอ่ะมันเริ่มหมดลงฉะนั้น ความคิดแล้วก็การกระทำของใครบางคนอ่ะจากที่เคยดีตอนนี้มันก็จะเปลี่ยนไป จากที่เคย ทำดีเคยรับปากกับคุณตอนนี้เขาก็ไม่ให้คุณแล้วอะไรประมาณเนี้ย นะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง พลังงานของไพ่ ควีนถือไม้เท้าแล้วก็ไพ่ควีนถือดาบเนี่ย บ่งบอกให้เราได้รู้ว่า ใครบางคนเนี่ยที่เขาถือไพ่เหนือกว่าเนี่ย เขาอาจจะใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ไม่ถูกไม่ควร ใช้เพื่อให้มันเนี่ย เอาเปรียบใช้สิ่งนี้เพื่อเอาเปรียบ ใครบางคนอยู่ในเหตุการณ์นี้นะ ใช้ความได้เปรียบของเขาเอาเปรียบใครบางคนต้องพูดอย่างนี้ แล้วก็ พลังงานของไพ่หกเหรียญเนี่ยก็บอกให้เราได้รู้ว่านี่ก็คือสถานการณ์ที่ มันเกิดขึ้นถ้าดูภายนอกดูแล้วเหมือนกับว่าคนคนนี้ให้ความช่วยเหลือให้ที่พึ่งพิงกับคุณ นะแต่ว่าในความเป็นจริง มันไม่ใช่ก็เป็นอย่างที่ผู้จัดบอกนะ แต่ทีนี้คุณก็เลือกที่จะแบบว่า ไปต่อในความสัมพันธ์คุณเลือกที่จะ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีทางเลือกจริงๆคุณก็ปล่อยให้ เป็นไปตามเวรตามกรรมปล่อยให้เบื้องบนเป็นผู้กำหนดแล้วก็ ชี้แนะดวงชะตาทางเดินให้กับคุณแล้วกันเหมือนกับว่าคุณปล่อยให้เบื้องบนเป็นผู้นำทางเอา ถ้าจะให้ฉันอยู่ตรงนี้ฉันก็อยู่แต่ถ้าเกิดว่า ดวงฉันจะต้องมีโอกาสที่ดีๆเข้ามานะเบื้องบนเห็นใจให้ความเมตตาก็เปิดโอกาสให้ฉันสินะ ให้ฉันมีโอกาสได้ไปเจอคนใหม่ที่ดีๆให้ฉันมีโอกาสได้ เจองานการที่มั่นคงที่ดีกว่าที่เป็นอยู่เนี่ยที่มันค่อนข้างไม่แน่นอนแล้วก็ต้องมาทน อารมณ์กับใครบางคนไอ้ความขึ้นขึ้นลงลงเพราะว่าเจ้านายที่บางทีเนี่ย บางคนนะมันก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกบางคนเนี่ยยิ่งแบบบ้าอำนาจยิ่งเห็นใครอยู่ตรงนี้กับเขากับยิ่งปฏิบัติกับ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเหมือนคนไม่มีทางไปเหมือนคนจนตอก แล้วการที่เขาได้กดขี่คนเนี่ยมันเหมือนไปเพิ่มอำนาจให้กับเขาทำให้เขารู้สึก มีค่าทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเองบางคนมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ อันนี้ก็คือสถานการณ์ที่ ผู้จัดเนี่ยพาทายจากหน้าไพ่นะ ไม่ใช่ว่าไป กล่าวหาใครหรือว่ามีอคติกับใครถ้าเกิดบังเอิญว่าคุณเป็นคนในลักษณะนั้น ผู้จัดก็แค่อธิบายให้คุณเข้าใจมองให้ อธิบายให้คุณมองเห็นตัวคุณเองนะแล้วก็มองเห็นความรู้สึกของคนใกล้ตัวที่เขาอยู่ตรงนี้กับคุณน่ะ ถ้าเกิดว่าเขาคือคนที่ มีความสำคัญกับคุณอย่างน้อยคุณอยู่ด้วยกันมาเนี่ยมันก็ต้องมีผลประโยชน์ ต้องพึ่งพากันได้แหละนะแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะคิดแบบนี้นะ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็มีความรู้สึกแบบนี้จากการถูกกระทำจากอีกฝ่ายหนึ่ง อันนี้คุณก็จะได้มองเห็นภาพถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าอยากจะรักษาความสัมพันธ์ที่ดี หรือว่ารักษาคนคนนี้ไว้ คุณเป็นเจ้านายคุณเป็นคู่ครอง คุณก็ต้องปฏิบัติกับเขาอย่างให้เกียรตินะอะไรที่คุณคิดว่าคุณไม่ชอบถ้าคนอื่นมาทำกับคุณคุณก็ต้องไม่ทำกับ คนใกล้ตัวโดยเฉพาะคนที่เขาอยู่ตรงนี้เพื่อคุณมีผลประโยชน์กับคุณนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณก็ต้องนำกลับไปทบทวนกลับไปแยกแยะแหละว่าสถานการณ์ที่ผู้จัดพูดมาเนี่ย คุณเป็นฝ่ายทำเขาหรือว่าคุณเป็นฝ่ายถูกเขากระทำหรือว่าเรื่องราวอันนี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณในที่ทำงานหรือว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ นะผู้จัดก็มองให้คุณอธิบายให้คุณมองเห็นภาพนะว่า คนคนนี้แหละเนื้อแท้ของเขาอะ เป็นแบบนี้คุณอยู่กับเขามานานคุณก็คงรู้แหละความรักความดีความอดทนของคุณอะเปลี่ยนเขาไม่ได้เขามี mindset อีกแบบหนึ่งนะบางทีเราก็ต้องเลือกที่จะเปลี่ยนตัวเราเองหรือไม่งั้นเราก็ต้องยอมรับทำใจปรับตัว ถ้าเราเลือกที่จะอยู่ตรงนี้นะ คุณก็จะต้องยอมเสียเปรียบบ้าง ทำเป็น เอาหูเอานาเอาตาไปไล่อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าไม่ต้องไป ใส่ใจอะไรมากถ้าเราไม่มีทางเลือกจริงๆเราเลือกที่จะอยู่ตรงนี้มันก็ต้องเป็นไปในลักษณะนี้เลยนะ แล้วส่วน พลังงานของไพ่ อัศวินถือไม้เท้าแล้วก็ไพ่ The World เนี่ย มันเป็นตัวแทนของไพ่ที่เหมือนกับว่าตอนเนี้ย คุณน่ะ ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างการที่คุณเนี่ยให้โอกาสใครบางคน แล้วก็การที่ใครบางคนเนี่ยให้โอกาสคุณ ก็ตามนะ จากการที่คุณอาจจะเป็นคนที่ มี ข้อเสีย มีจุดอ่อนอะไรบางอย่างที่คุณรู้ตัวคุณเองดีนะว่า คุณก็ไม่เพอร์เฟกต์ บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะแบบไม่มีความรับผิดชอบหรือว่าการกระทำของคุณเนี่ยพูดอย่างทำอย่างจนทำให้ใครบางคนที่อยู่รอบข้างคุณเนี่ยเขาหมดความไว้วางใจนะ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่ คุณควรที่จะต้องรู้อะรู้ตัวคุณเองคุณจะมาทำเป็นโมโหหงุดหงิดแล้วก็เหวี่ยงคนนู้นคนนี้เพื่อให้เขาเนี่ย ไม่พูดหรือว่าให้การกระทำแบบนั้นอ่ะคุณทำเพื่อที่ว่าควบคุมคนอื่นหรือว่าควบคุมสถานการณ์ เพื่อที่ว่าไม่ให้เขามาพูดมากอะไรกับคุณหรือว่าไม่ให้เขามาเรียกร้องต่อว่าต่อขานอะไรคุณอะไรแบบนี้เพราะว่า มันเป็นตัวแทนของไพ่คิงถือไม้เท้าเลยนะว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะ ปากอย่างใจอย่าง แล้ว พลังงานของไพ่ The World เนี่ยก็บอกให้เราได้รู้ว่า คนที่เขาอยู่ตรงนี้คนที่เขา เกี่ยวข้องกับคุณหรือคุณเนี่ยเกี่ยวข้องกับเขาตอนนี้เนี่ยคุณก็ได้เรียนรู้ คนคนนี้ได้อย่างลึกซึ้งนะ คุณได้เห็นธาตุแท้ของเขาคุณได้ลอง แล้วทุกอย่างคุณได้ปรับตัวคุณให้โอกาสแล้วทุกอย่างคุณรู้แล้วว่าคนคนนี้ เขาเปลี่ยนไม่ได้ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องปรับเปลี่ยนตัวของคุณเอง นะถ้าคุณ ไม่พร้อมที่จะออกจากตรงนี้คุณ อะไรอ่ะคุณ อาจจะรอโอกาสอยู่ก็ได้ แล้วเป็นสถานการณ์ที่ตอนนี้คุณก็ยังต้องพึ่งพาอาศัยกันไง มันก็เลยต้องก้มหน้าก้มตารับกรรมต่อไปนะ แต่ ผู้จัดก็อยากจะ ฝากให้คุณเนี่ย เอาสิ่งเนี้ยเอาคำทำนายเนี้ย ไปทบทวนนะความคิดแล้วก็การกระทำของคุณ ว่าคุณเป็นคนที่ทำตัวคุณเองหรือเปล่านะคุณเป็นฝ่ายที่ ปฏิบัติกับคนอื่นอย่างไม่เป็นธรรมใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรหรือเปล่า หรือว่าคุณเป็นฝ่ายที่ถูกใครกระทำนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณทำดีก็แล้วอะไรก็แล้วคุณรู้แล้วแหละว่าคนคนนี้เป็นยังไง สิ่งที่ เบื้องบนน่ะ ต้องการ อยากให้คุณน่ะ คิดหรือว่าตัดสินใจนะนั่นก็คือการที่คุณ เดินออกจากตรงจุดนี้ เพราะว่าอะไรเอาจริงๆแล้วผู้จัดก็ไม่อยากจะ ฟันธงว่านั่นก็คือสิ่งที่เบื้องบนแนะนำกับคุณเพราะว่า สถานการณ์แต่ละคนมันไม่เหมือนกันไง ความพร้อม ในเรื่องเงินทอง ความมั่นคงแล้วก็ในเรื่องจิตใจความอ่อนแอความเข้มแข็งของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เพราะว่า ไพ่สองใบที่บ่งบอกว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำอ่ะนั่นก็คือ คุณจะต้อง อะไรอะถ้าเกิดว่า สิ่งที่คุณทนอันนี้มานานเนี่ย คุณยังเลือกที่จะแบกต่อไปอีกไหมนะ เป็นพลังงานของไพ่10ไม้เท้า คุณยังจะพยายามอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า เพราะว่า สิ่งที่ผู้จัดมองจากหน้าไพ่อะ ถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยคุณคิดว่าคุณจะไม่แบกและไอ้ไม้อันเนี้ยที่คุณแบกมามันทั้งหนักแล้วก็ทั้งผุแล้วก็ใช้การอะไรไม่ได้นะ เอาไปสร้างบ้านเอาไปทำอะไรให้มันเกิดความมั่นคงไม่ได้เลยอันนั้นคือสิ่งที่คุณคาดหวังแต่ว่าพอ คุณเดินมาจนถึงจุดจุดหนึ่งนะคุณได้รู้คำตอบแล้วว่ามันไม่ใช่มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดไอ้คันที่คุณจะวางมันลงมันก็แบบว่ามันยากอ่ะมันเป็นความเคยชินของคุณนะสิ่งที่คุณทำมาตลอด แต่ทีนี้ถ้ามันหนักแล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับคุณมันใช้อะไรไม่ได้นะ ก็วางมันลงซะถ้าเกิดว่าคุณเหนื่อยนะเบื้องบนก็ สนับสนุนให้คุณทำแบบนั้นโดยเฉพาะมันมีพลังงานของไพ่8ถ้วยด้วย ไพ่8ถ้วยเนี่ย ถ้าคุณพยายามมาจนถึงที่สุดแล้วนะ มันไม่มีอะไรดีขึ้นมันก็ถึงเวลาที่คุณจะ move on มันไม่มีอะไรที่มันจะแย่ไปกว่าที่เป็นอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดว่ามันมีไพ่2ใบอันนี้ปรากฏขึ้นมาเพราะว่า ไพ่8ถ้วยบ่งบอกให้เราได้รู้ว่าคุณพยายามยอมรับทำใจทุกสิ่งอย่างแล้ว นะถ้าเกิดว่าการที่คุณจะออกจากตรงนี้มันไม่มีอะไรที่แย่ไปกว่านี้แล้วล่ะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่การ ตัดสินใจของคุณ เพราะว่า พลังงานของไพ่คิงถือดาบเนี่ยควีนถือดาบนะบ่งบอกให้เราได้รู้ว่า คุณยังเลือกที่จะอดทนอยู่ คุณยังมีความหวังอยู่หรือว่า คุณอาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างมีเป้าหมายอะไรของคุณมีสิ่งที่คุณคาดหวัง แต่คุณก็จะต้องแลกมาด้วยความอดทน แล้วก็คุณอาจจะต้องเสียสละ แล้วอาจจะต้องเป็นฝ่ายเสียเปรียบเพื่อให้คุณเนี่ย ได้ในสิ่งที่คุณคาดหวังแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นไหมนะ ไม่รู้ว่าคุณจะเหนื่อยซะก่อนหรือเปล่า อันนี้ก็แค่เป็นไกด์ไลน์ให้คุณได้รู้ ในเรื่องการที่คุณจะใช้ชีวิตเรื่องการที่คุณจะตัดสินใจหรือว่ารับมือกับใคร การที่คุณคิดที่จะออกจากตรงนี้ หรือว่า คุณเลือกที่จะอยู่ตรงนี้แล้วคุณจะได้อะไรยังไงบ้างนะก็ยังไงก็ขอให้คุณ โชคดีกับทุกการตัดสินใจ เพราะว่าพลังงานของไพ่8ถ้วยเนี่ย นะมันไม่ใช่สิ่งที่ผู้จัดพูดขึ้นมาเองลอยๆว่าบางคนเนี่ย เลือกที่จะไม่ตัดสินใจเลือกที่จะแบบว่า ปล่อยไปแล้วก็ทำใจปล่อยให้เบื้องบนน่ะ เป็นผู้กำหนดแล้วก็ ชี้แนะ แนวทางนะโชคชะตาของคุณคือแบบเขายอมแล้วอ่ะเขาเหนื่อยกับการที่จะไปเริ่มต้นใหม่อันเนี้ยผู้จัดมองเห็นเลยนะ เหมือนกับว่าเขาก็เลือกที่จะทำใจรอดูแล้วกันว่า บทสรุปแล้วเนี่ย มันจะออกมาใน รูปแบบไหนเพราะว่าการกระทำที่บางครั้งอาจจะเกิดจากคู่ครองของคุณที่บางทีเขา ปฏิบัติกับคุณอย่างไม่เป็นธรรมอย่างเงี้ยคุณก็คาดหวังว่าสักวันหนึ่ง อย่างน้อยเนี่ยนะคุณก็จะได้อะไรจากตรงนี้บ้างแหละวันข้างหน้าเผื่อมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเผื่อเกิดเขามีอะไรขึ้นมาเขาไม่ได้อยู่แล้วนะณตรงนี้เนี่ย คุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณคาดหวังแหละสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงมาคุณก็ทนแลกกับ สิ่งนี้ไปกับความโกรธ เกรี้ยวกราดกับความบางทีใจร้ายเจ้าอารมณ์กับคุณถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ในลักษณะนี้ ก็ไม่เป็นไรผู้จัดเนี่ยเข้าใจแล้วมันก็เป็นสองทางเลือกของคุณแหละเป็นชีวิตของคุณ คุณรู้ว่าคุณเดินมาถึงจุดนี้คุณรู้แล้วว่าคุณจะเดินหน้าต่อหรือว่า คุณควรที่จะจบ แยกทางแล้วก็ออกจากตรงจุดนี้หรือว่าคุณเลือกที่จะอยู่ต่อเพราะว่าอ่ะ ไหนๆฉันก็รู้ไส้รู้พุงมันหมดละฉันก็ทนไปแล้วกันนะ แล้วคุณก็คิดว่าไอ้ข้างนอกมันก็ไม่ใช่ว่าจะมีดีไปกว่านี้หรอกออกไปข้างนอกก็อาจจะไปเจอปัญหาในรูปแบบที่ต่างกันไปอีกนะ แต่อย่างน้อยฉันอยู่กับเขามาอันเนี้ยฉันก็ต้องได้อะไรบางอย่างแหละอ่ะ บางคนก็มีความคิดในลักษณะนี้ เราก็เข้าใจเราก็ให้เกียรติเคารพในการตัดสินใจของคุณ แต่ว่าคลิปวิดีโอนี้นะ ผู้จัดทำขึ้นมาก็เพื่อเป็นแนวทางการใช้ชีวิต เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตของคุณ เป็นสิ่งที่เบื้องบนต้องการสื่อสารกับคุณในรูปแบบของไพ่ทาโร่ผู้จัดก็ได้แปลความหมายแล้วก็ทำนายสิ่งนี้ด้วยความ ซื่อสัตย์ แล้วก็ปรารถนาดีกับคุณถึงแม้ว่าบางครั้ง การทำนายมันอาจจะออกมาในด้านลบเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่านี่คือชีวิตเราแล้วนี่คือสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ จะมาให้ผู้จัดทายอะไรแบบโลกสวยนะหรือว่าสิ่งที่คุณอยากได้ยินแต่ว่าบางทีมันอาจจะไม่เกิดขึ้นแล้วท้ายที่สุดมันจะยิ่งทำให้คุณผิดหวัง เข้าไปอีกนะไหนบอกว่าจะอย่างนั้นอย่างนี้ไงไหนบอกว่าฉันจะได้โชคได้ลาภเดี๋ยว จะมีคนเอานู่นเอานี่มาให้คนนี้จะเลี้ยงดูฉันเอาพอเอาจริงๆเราไม่ได้พูดถึงพลังงานในด้านลบของไพ่กลายเป็นว่า คุณก็จะมาผิดหวังอีกแล้วก็มองโลกในแง่ดีเกินไปทำให้คุณเนี่ย เดินหลงทางนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ผู้จัดนะไม่อยาก ให้มันเกิดขึ้นกับใครเลย ฉะนั้น การที่คุณเข้ามาดูคลิปวิดีโอของช่องผู้จัดเนี่ย คุณจะต้องรู้นะ รู้อะไรล่วงหน้า แล้วก็ตื่นรู้ แล้วก็มีสติกับทุกย่างก้าว ของคุณนะ เพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่พลาด ก็ขอให้คุณโชคดี และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ